안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของอี CHAEYOUNG นะครับจาก fromis_nine นั่นเองในตอนนี้เนี่ยแฟนๆนะครับได้มีการออกมาพูดถึงกันแล้วก็ออกมาแสดงความไม่พอใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับการไม่พอใจนี้เป็นการไม่พอใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกคนไม่ได้ไม่พอใจต่ออี CHAEYOUNG เพราะว่าหลังจากที่มีการออกมาไลฟ์พูดกับแฟนๆบน Weverse เนี่ยจู่ๆนะครับ CHAEYOUNG ก็คือร้องไห้แล้วก็ตัดจบไลฟ์ไปทั้งๆที่น้ำตาเนี่ยยังไหลออกมาแล้วก็ยังร้องไห้อยู่แฟนๆก็เลยรู้สึกว่าค้างคาแล้วหนึ่งแล้วก็อีกใจหนึ่งก็คือเป็นห่วงมากๆว่า CHAEYOUNG จะเป็นยังไงบ้างเรื่องราวนี้นะครับก็เกิดขึ้นมาในตอนที่ CHAEYOUNG เนี่ยมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆนะครับบน Weverse นั่นเองตอนแรกเนี่ยก็คุยกันปกติเลยเมาท์มอยกับแฟนๆไปใครถามอะไรมา CHAEYOUNG ก็ตอบไปนะครับและแน่นอนอยู่แล้วว่าเวลาที่เรานั้นเนี่ยกำลัง stream สดหรือว่าไลฟ์สดยิ่งเป็นการพูดคุยกับแฟนๆแล้วเนี่ยเราก็จะต้องคอยดูคอมเมนต์ใช่ไหมคะว่าแฟนๆเนี่ยถามอะไรเรามาบ้างมีคำถามอะไรจากชาวเน็ตหรือว่าแฟนๆเนี่ยที่เข้ามาดูไลฟ์นั้นอยู่หรือเปล่าก็ต้องอ่านคอมเมนต์กันอยู่แล้วแต่ถึงแม้ว่าจะมีคอมเมนต์มากมายที่แบบผุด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 ขึ้นมาแต่ว่ามันก็ต้องมีคอมเมนต์ที่สะดุดตาเราบ้างอยู่แล้วแต่ว่าก็มีคอมเมนต์นะครับที่มาต่อว่ามาพูดถึงมาคำใช้คำพูดแย่ๆก็ว่าได้นะครับจนทำให้ CHAEYOUNG เนี่ยน่าจะรู้สึกไม่ดีเพราะว่าจากที่มีการพูดถึงกันมาเนี่ยข้อความเหล่านั้นทั้งต่อว่าไปยัง CHAEYOUNG ด้วยต่อว่าเพื่อนๆในวงด้วยแล้วก็มีการก้าวก่ายนะครับไปยังผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่ของทั้ง CHAEYOUNG แล้วก็ทั้งของ member คนอื่นๆใน fromis_nine ด้วยแฟนๆก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ CHAEYOUNG นั้นรู้สึกไม่ดีจนไม่สามารถที่จะไลฟ์ต่อได้แล้ว และก็ร้องไห้ออกมานะครับก่อนที่จะตัดจบไลฟ์นั้นไปโดยที่ไม่ได้บอกลาแฟนๆหรือว่าไม่ได้พูดอะไรเลยยิ่งทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงความรู้สึกของ CHAEYOUNG ด้วยแล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของ member คนอื่นๆในวงด้วยพร้อมกับรู้สึกไม่พอใจมากๆที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาและ CHAEYOUNG เนี่ยต้องถูกโจมตีโดยที่เธอนั้นยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแฟนๆก็เลยออกมาเรียกร้องให้ทางค่ายต้นสังกัดนะครับบอกว่าอย่ามองข้ามได้ไหมเลิกมองข้ามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้แล้วออกมาปกป้องศิลปินหน่อยออกมาแถลงการหรือออกมาประกาศอะไรก็ได้แล้วก็จัดการกับคนที่มาคอมเมนต์แย่ๆมาโจมตีสาวๆทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรผิดหลายๆคนเลยบอกไปยังค่ายต้นสังกัดนะครับบอกว่าให้ฟ้องไปเลยสำหรับคนที่โพสต์อะไรที่เป็นอันตรายหรือว่ามาคอมเมนต์วิจารณ์ในสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงแล้วก็โจมตีแบบว่าเจาะจงต่อว่าด้วยคำหยาบคายแบบนี้ให้จัดการขั้นเด็ดขาดไปเลยบางคนนะครับถึงกับมาบอกเลยว่าจากที่ติดตามศิลปินมาไม่ใช่เพียงแค่ fromis_nine เท่านั้นวงอื่นๆเนี่ยก็มักจะถูกคอมเมนต์ต่อว่าแบบนี้อยู่เรื่อยๆซึ่งมันเยอะมากขึ้น ทุกๆวันนี้นะครับทำให้สภาพจิตใจของทั้งเน็ตไอดอลไม่ว่าจะเป็น member ในวงหรือว่าวงอื่นๆเองก็ตามเนี่ยถูกกระทบกระเทือนจนบางคนเนี่ยถึงกับจะต้องพักรักษาตัวหรือว่าพบหมอเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นมากๆแฟนๆก็เลยบอกว่าอยากให้ทางค่ายนั้นจัดการปัญหานี้แล้วก็เอาให้เด็ดขาดไปเลยให้มันได้รู้กันไปเลยว่าไม่ควรทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครทั้งนั้นสำหรับเรื่องนี้นะครับแฟนๆทุกคนเนี่ยอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับอี CHAEYOUNG จาก fromis_nine กันด้วยนะครับไปคอมเมนต์ใน ไอ จี หรือว่าบอกรักมาผ่านคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับให้กำลังใจศิลปินกันเยอะๆนะครับไม่มีใครสมควรที่จะโดนอะไรแบบนี้ทั้งนั้นนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันมาได้เลยนะครับหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเราจะนำมาทำคลิปมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับอี CHAEYOUNG และก็สาวๆ fromis_nine ทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเรากันไปด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง